เรื่องของการถ่ายทอดสดผ่านทาง live streaming ไปไปมามามันเริ่มเหมือนดาบสองคมนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ที่พี่สาวน้องสาวไลฟ์ผ่านทาง Instagram และคุณผู้ชมลองดูภาพนะครับ ปรากฏว่าท้ายที่สุดมีคนตายนะครับ ดูภาพจากทางขวามือ คือเป็นคนที่ไลฟ์จากมือถือของตัวเอง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับรถแกว่งแบบนี้นะครับ ดูภาพอาจจะสังเกตยากสักนิดนึง เกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนตายด้วยนะฮะ นี่คือรถพลิกคว่ำหลายตลบเลยครับ คดีนี้กรณีของออบดูเลียซานเชสครับอายุ 18 แค่นั้นเอง ขับรถไปด้วยแล้วไลฟ์ผ่านทาง Instagram ไปด้วย ปรากฏว่า ไปพุ่งชนเกิดอุบัติเหตุนะครับในพื้นที่ของรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วตัวเองเนี่ยไม่ตาย แต่น้องสาวที่นั่งมาด้วยชื่อว่าแจ็คกลีนอายุแค่ 14 ปี ตายนะครับ สาเหตุที่เสียชีวิตก็คือกระเด็นออกนอกตัวรถนี่แหละครับ ภาพเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าย้อนกันกลับไปดูตั้งแต่คลิปเริ่มต้นเนี่ยฮะก็คือตัวคนขับคือออบดูเลียเนี่ยร้องเพลงไปด้วยขับรถไปด้วย จากนั้นในคลิปก็ปรากฏว่าเธอเหวี่ยงรถหักไปหักมา ท้ายที่สุดไปชนกับรั้วลวดหนาม แล้วไปพลิกตกลงไปในทุ่งนะครับ น้องสาวที่นั่งอยู่ด้านหลังก็กระเด็นออกนอกตัวรถ เธอก็บาดเจ็บ และน้องสาวก็อยู่ในสภาพที่เลือดอาบ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ โดยที่คนก็จะเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าขนาดเจออุบัติเหตุ เธอยังมีกระจิตกระใจ เอาภาพเนี่ยไปบันทึกน้องสาวตัวเองที่บาดเจ็บเลือดอาบด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่านอกจากสองพี่น้องก็มีวัยรุ่นอีกคนหนึ่งที่กระเด็นออกจากเบาะหลังเหมือนกัน บาดเจ็บพอสมควรแหละครับที่ขาขวา ตอนนี้ต้องไปตรวจสอบก่อน ว่าตัวของคนขับคือออบดูเลียอายุ 18 ปีคนนี้ มีสารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายหรือเปล่านะครับ